อย่างไรทุกคนบนโลกนี้ จงจำไว้ว่าเรามีเกิด เรามีแก่ เรามีเจ็บ และก็มีความตายเป็นที่สุดของชีวิต ไม่เคยมีบุคคลใดที่จะรอดพ้นจากมัจจุราชทั้งสี่นี้ได้เลย เพราะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายรู้ว่า เมื่อเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ชีวิตของเรา เกิดขึ้นมา ต้องเจอพบอะไรมากมาย กับวันเวลากับทุกสถานที่ เพราะนั้นสิ่งที่เราเจอ ไม่ว่าจะมีปัญหา อุปสรรค ความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างเราผ่านพบมาทุกคน ทุกรูปแบบ อยู่ที่ว่าเราจะผ่านมันได้อย่างไร การดำเนินชีวิตไปแต่ละวันไม่ใช่ของง่าย และชีวิตของเราก็ไม่ใช่ของเล่น และเวลาของเราก็หมดไปทุกวัน ถ้าเราเข้าใจเวลาเข้าใจชีวิต เราก็จะเข้าใจในการที่เราได้เกิดมาว่า เกิดมาเพื่ออะไร เมื่อเราเจริญเติบโตต้องใช้ชีวิตกับบุคคลอื่น สามีภรรยา เพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ก็ต้องอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้เพราะทำกรรมร่วมกันมา เมื่อเราอยู่วัยแก่ชรา ร่างกายสังขารของเรา ก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง โรคภัยไข้เจ็บก็จะเกิดขึ้น ความแก่ความเจ็บท้ายที่สุดก็คือความตาย ทุกคนต้องมี ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายไม่รู้เลยว่า เราจะตายแบบไหน เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้น เราก็รักษาโดยเป็นหน้าที่ของหมอ แต่ในขณะเดียวกันหน้าที่ของเรา ก็คือดูแลตัวเอง รักษาตัวเองและรักษาจิตของเราไว้ให้ดี และสิ่งสำคัญก็คือสะสมบุญให้ได้มาก ทำมากทำน้อยเราไม่รู้ว่า บุญที่เราทำมันมากหรือมันน้อยหรือยัง แต่ก็ขอว่าให้ทำอย่างต่อเนื่อง เพราะเมื่อลาลับจากโลกนี้ไป ก็มีบุญเท่านั้นที่จะติดตัวเราไปคู่กับบาปที่เราทำ มีสองสิ่งเท่านั้นที่จะติดตัวเราไป เพราะนั้นขอโมทนากับญาติโยมที่ได้รับชมอยู่ใน ไลฟ์สดในขณะนี้ที่อยู่ที่บ้าน ที่ไม่มีโอกาสเดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมหรือสวดมนต์ เราจะรักษาเวลา เราจะรักษาบุญที่เราทำไปด้วยกัน เพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะพัดพราก จากเราไปได้เมื่อไรเราไม่รู้ เพราะนั้นเราทุกคนที่ได้รู้จักกัน ที่ได้ทำบุญร่วมกัน ก็ขอให้รักษาความดี และเวลา ในการทำความดีไปด้วยกัน